ใครอยากเป็นเศรษฐี
ฉันนะสิฉันนะสิ
ไม่ให้เป็นหรอกจ้ะวาย
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
เพราะว่าอะไรจะเก็บไว้ให้คนนี้คุณจ๊ะ
สายกาด
นงผณี
ค่ะ
บอกเลยคนนี้อุ้ยเศรษฐีของจริงเหมาะกับรายการเศรษฐีป้ายแดงเป็นที่สุดคุณผู้ชมค่ะนี่คุณผู้ชมเห็นไหมโพสต์
อ๋อ
ค่ะ
ล่าสุดเนี่ยแดงแดงไม่รู้ว่าป้ายทะเบียนกับรถเนี่ยอะไรมันแดง
มีตัวเลขมาฝากด้วย
นี่ไปนั่งอยู่บนรถใครเนี่ย
กว่ากัน
โอ
ฮะ
เอ้า
้
จะใครละจ๊ะนั่งเต็มบ้านท้ายขนาดนี้
อ๋อ
ก็ต้องเป็นรถตัวเองสิจ๊ะ
ไอ้ยะ
โอ้ย
ปล่อยรถหรูรถแดงมาเลยคุณผู้ชมค่ะนั่งแบบเชิดเชิดราศีสาวสวยเนี่ยมันรวยมากแล้วค่ะช่างออร่าออใจจริงๆนะจ๊ะเพื่อนซีอย่างคุณเอมตามใจตุ๊ดคุณผู้ชมค่ะคุณเอมวิทยวัฒน์ ยังขอเม้นแซวด้วยนะคะซื้อมาขับใส่เครื่องหมายกากบาท
อ๋อ
ซื้อมาจอดค่ะใส่เครื่องหมายเช็คถูกไปเลยแสดงว่าที่ผ่านๆมานั้น
อ่า
ไม่ได้ครับ
ซื้อมาจอด
อืม
นะคะคุณผู้ชมนะสาวจ๊ะเนี่ยตอบปังๆว่า prop ถ่ายรูปเก๋ๆค่ะก็ไม่ใช่อะไรหรอกนะเธอที่บ้านอ่ะที่จอดรถมันว่างก็ซื้อมาแบบว่าเอ้ยเผื่อถ่ายรูปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยเลิศเนาะ เอาจริงนะดู YouTube คุณจ๊ะวันๆเห็นแต่ปั่นจักรยานในหมู่บ้าน <laughs> ซื้อมาทำไมก่อนคันนี้
ปั่นจักรยานกับนั่งตำส้มตำอยู่บ้านนะคุณผู้ชมค่ะก็เลยคว้าตัวสาวจ๊ะเนี่ยมาถามสักหน่อยนะจ๊ะว่าเอ๊ะรถป้ายหรูรถหรูป้ายแดงเนี่ยนะคนเนี่ยเขาโฟกัสที่เลขทะเบียนค่ะ7836ว่าเลขเนี้ยนำโชคหรือเปล่า
เออ
ให้ใครไหมนะแล้วราคาเท่าไหร่กันจ่ายสดงดเชื่อเบื่อทวงหรือเปล่าคำถามเนี่ยเราอยากจะรู้เยอะมากเลยนะเกี่ยวกับตัวชีวิตเขาเนี่ย
ค่ะ อ๋อ
เอาไปฟังนิดนึงค่ะ
ดาวนะคะทุกคนนะคะ
แต่ว่าคนตามทะเบียนรถป้ายแดงเนี่ย
หนูโพสต์วันที่ 31อะไรอย่างเงี้ยแล้วลอตเตอรี่ต้องออกวันที่1ใช่ไหมสลากกินแบ่งอ่ะ แต่คนก็เอาไปเล่นอย่างอื่นอะไรกันอย่างนี้ก็ได้ถูกอย่างอื่นกันไปปังไหมก็แล้วแต่คนที่ติดตามอ่ะแม่คนที่แบบว่าเขาไปแนวนี้แหละแต่เราเป็นคนไม่ค่อยชอบซื้อ
คุณขวัญทะเบียนรถเขาอะไรนะเมื่อกี้
อะไรเมื่อกี้เหรอ
73อะไรนะ 7836 36เท่าอายุคุณพลอย
7836 โอ้ยคุณก็ไป
เนี่ย
มาแล้ว
ย้ำเรื่อง
ย้ำเหลือเกินพูดไปทีเดียว
มาย้ำเลขมงคลไง36
อ๋อแต่คุณพลอยอายุเท่าไหร่นะ
36ไง
อ๋อ ใช่ไหม
นี่ก็ขยันขยี้กันจังเลยเดี๋ยวก่อนนะขอปรับเก้าอี้ลงนิดอีกนิดเดียวจะยืนละ
อ๋อ
ดูไว้เป็นแรงบันดาลใจในการตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินแล้วกันคุณผู้ชมนะ
จริงค่ะ